กินเจไงช่วงหลังกินเจ
มันมีคนแซวด้วย นะ
เออจะทักอยู่เหมือนกันวันนี้
นะ แต่หน้าดีขึ้น
เดี๋ยวอาจารย์เสียเซลล์
เพราะว่าใช้เบอร์กาโม
<laughs> มันคำว่า
เอาจริงโถ่เอ้ยคนถามมันบอกเฮ้ยทำไมหน้าใสจังบอกใช้เบอร์กาโน่
จริงเหรอ พูดจริงปะ ครีมยังไงอะ
มันเป็นของเกาหลีไงมันไม่แพงถูกโฆษณาแฝงไม่ใช่อะไร
นะฮะ teddyshop.co นั่นไง
นะไปดูได้เลยที่เทเลช็อป เอาเข้าไปนะ
อ่ะเดี๋ยวไปต่อกันดีกว่าครับผม
เอา แต่ก่อนจะไปไล่ตรงนั้นอันนิดนึงแล้วกันเดี๋ยวจะว่านะ
ไหนเอ่ย
เนี่ยครับผมอันนี้เล่มนี้เนี่ยของท่านผู้ชมที่จองวัตถุมงคลไว้นะครับกิ่งยศท่านจะได้ไปหนึ่งเล่มอยู่แล้วนะผมส่งให้นะไม่ต้องถามไม่ต้องทวงนะครับอันนี้ส่งให้แน่นอนข้างในอ่ะมันก็ไม่มีอะไรมากก็คือแสดงเจตนา
ครับ ครับ ครับผม
ใบอนุญาตทุกอย่างนะครับที่ไปเอาภาพมาไปเอาอะไรมาได้รับอะไรมาประมวลพิธีทั้งหมดของยสสเพชรกับนะครับตอนนี้ก็แรงตอนนี้ปิดตาชุดนี้บอกว่าหมดแล้วด้วยนะครับแล้วก็เหลือแต่กิ่งไม่มากนะแล้วก็เหรียญเจริญพรหมดแล้วเจริญพรบนหรือเจริญพรล่างนิดหน่อย
ครับ อ่า ครับ
นะเนื้อหาสาระข้างในเนี่ยอาจจะเปิดไม่ถนัดไม่เป็นไรเนี่ยเหรียญเนี่ยนี่หน้าตาของเหรียญเจริญพรนะฮะ
อืม
ตอนนี้หมดมันคือคนที่มาเช่ากับทางร้านนะฮะขอโทษนะครับ พี่วิทย์เอา100ฮะล้อเล่นว่า100จริงๆเอา100เหรียญ มันตัดเป็น100เหรียญมันจะตัดไปทำไมเยอะแยะบอกว่า ผมรู้ครับตัดไปฮะ100เหรียญมันขึ้น
อ่ะ
แล้วก็ปิดตาตอนนี้ปิดตาปลดหนี้ถามมะโกตอนนี้คนก็ถามกันเยอะเหมือนกันนะครับเหลืออยู่ไม่มากนะฮะปลดหนี้ถามมะโกใครที่มีหนี้สินนะครับ
ครับ เคลียร์หมดนะ
ปลดหนี้ถามมะโกนะครับแต่อย่าไปเพี้ยนคำว่าเป็นถามกูนะฮะถามโกนะครับนั่นฉายาท่านนะครับ
ถามมาโก นะ
ปลดหนี้แล้วก็ปลกใบมะขามของจ้อยนะครับนี่ฮะ
ครับ
ชุดนี้ผมบอกผมเชียร์นะ
ครับ
4,599 นี่คุณดูหน้าตาเหมือนลูกทีมเด้เลย
อืม
นะนี่ ทางผมไม่ได้จัดสร้างนะครับนี่ทางของหน่วยงานทหารหน่วยพนักงานทหารที่46ก็จัดสร้างถ้าดูชุดล่างนี่คือเนื้อ1ชุด
ครับ
4,599 5 องค์เนี้ยจะประกอบด้วยเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อนาคนะครับเนื้อนวโลหะแล้วก็เนื้อทองแดงเป็นชุด
ครับ ครับ
4,599 บาทนะอันนี้
อื ม
สอบถามเอาที่เบนก็แล้วกันนะฮะอันนี้มีอยู่ประมาณนี้นะครับชุดนี้ผมมีจองไว้2ชุดของผมเองส่วนตัวแต่ว่าเพราะผมดูแล้วผมเล็งแล้วเนี่ยปกเนี่ยเขาท่า
นะครับผม อ่ะ อืมเนาะ
มากเลย นะครับแล้วก็เหรียญนอกจากเหรียญนะเพราะเหรียญตอนนี้ผมเจริญพรเนี่ยคนเอาหมดร้าน
ครับ
ไม่เหลือแล้วนะผมก็ปกนี่แหละผมว่าเข้าท่าดีแล้วปกชุดเล็กได้สวยด้วยนะครับ
ฮะ อ่ะ
เอาเดี๋ยวจะไม่จบ
ไปต่อกันดีกว่าสมเด็จโตวัดระฆังครับชุดพิเศษฮะ
ไปอีกบ้านเลย สมเด็จโตวัดระฆังนะครับชุดพิเศษอันนี้เนี่ยเป็นมีชุดเดียวนะครับเป็น118
ครับ
ปีนี่อยู่ข้างหน้าในกล่องนี้นะรวมทั้งเหรียญรวมทั้งอะไรด้วยแล้วก็มีแถมอีก
1,500 บาท ครับ
1,500 บาทนี่ผมบอกได้ประมาณกำ
สิวสิว
สิวๆนะครับเขาจัดให้เพราะว่าอันนี้เนี่ยเราได้มาวันนี้พระส่วนใหญ่นะไม่ใช่ทุกอันนะพระส่วนใหญ่จะมีของแถมนะมีชุดของสมเด็จพระยานสังวร4ชิ้นนั้นไม่มีนะเพราะว่าราคามันถูกมากแล้วนะฮะไม่ผมไม่รู้จะแถมอะไร10
อืม ครับ ครับ
ชุดตอนนี้เห็นบอกว่าเบนก็บอกว่ามันหมดแต่ว่าผมก็เลยโทรไปสอบถามอีกทีนึง
อืม
กับคนที่ดูแลนะครับเขาบอกว่าโอเคพี่ผมให้พี่อีก5ชิ้นแล้วกันนะครับอีก5 ชุดถ้า5ชุดเนี่ยมันพอมีก็คือแนะนำกันไว้ว่าเผื่อว่าใครจะได้รู้จักเยอะขึ้นไงแต่ตัวที่เป็นพระพุทธชินราชนะเป็นเนื้อนวโลหะสามารถส่งประกวดได้ครับมีแทบทุกงานนะฮะ
ครับ ครับ อืม
ต้องบอกว่าปีชินราชปี36เนี่ยมีประกวดของชุดสมเด็จยานทุกงานแทบจะทุกงาน
ครับ
นะครับก็อยู่ในชุดนิยมนะฮะไม่ใช่ยอดนิยมนะชุดนิยมของท่านนะครับปี36ตอนนี้เนี่ยก็มีประกวดทุกงานเน้นเลย
ฮะ ครับ
เอาไป 1,300 ผมบอกได้เลยว่าถูก
ครับผมอ่ะ
แน่ๆแล้วมีน้อยตอนนี้เหลืออยู่ไม่มากนะ 3-4 ชุดนะครับ
ใช่แล้ว
เพราะว่านี้ไปขอเพิ่มมาแล้วเนี่ยก็สำหรับคนที่เกินมาที่ชุดหนึ่งก็เลยขอเกินมาหน่อยหนึ่งว่าพอไหมตอนแรกขอ20กันไม่ให้ก็ให้ได้แค่
ครับ อืม
15นะครับ ก็ได้แค่เพิ่มมาอีก5ตะเกียเหลือ15ชุดก็มีส่วนต่างอยู่นิดหน่อยใครที่อยากได้ก็โทรมาแล้วกันเหลืออยู่แค่3ชุดเองหมดแล้วนะครับ
นะฮะอ่ะเราไปดูนี่ก่อนแล้วกัน
ชุดสมเด็จพระยาโตพรหมรังสีนะครับไปชมเลยครับผมนะ
ครับ
ชุดนี้นะครับก็ให้ดูรูป ลักษณะของท่านก่อนนะฮะ
สวยงาม
สมเด็จ
วัดระฆัง
พุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับวัดระฆังโฆสิตารามชุดนี้เป็นชุดของวัดระฆังนะครับ
ครับของวัดระฆังเองเลยนะ
วัดระฆังเองฮะของเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครนะครับท่านก็เป็นเกจิอาจารย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆท่านก็เป็นพระมาอยู่เรียกว่า5แผ่นดินจนถึงรัชกาลที่5พระประธานองค์นี้นะครับใครเข้ามาเมื่อไหร่เนี่ยสมัยองค์รัชกาลที่ 5เสด็จ
ครับ อ่า
พระราชดำเนินมาที่วัดระฆังท่านบอกว่าท่านก็ทรงตรัสว่าเนี่ยมาทุกครั้งเนี่ยยิ้มให้ทุกครั้งเลย
ครับ อืม
เป็นพระยิ้มนะครับนี่หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ฮะ
อันที่ไหนนะ
ผมไม่แน่ใจมีหลายวัดไม่รู้ของที่ของพี่เอกสรพงษ์หรือเปล่านะครับ
ใหญ่
เนี่ยฮะแล้วก็นี่ชุดของ118ปีนะฮะครบชุดฟอร์มเดิมนะฮะอันนี้ให้ดูเป็นไกด์เฉยแต่นี่ไม่เกี่ยวนะฮะชุดจะเป็นชุดเดี๋ยวให้ดูทีชุดนี้แหละครับผม
ใหญ่มาก ครับ
1,500 บาทนะครับยังไม่หมดนะมีอีกนะครับ5ชุดบวก3ยังมีอีกนี่ให้ดูก่อนนะอันนี้2เหรียญที่ให้ไปของวัดระฆังทั้งสิ้นเลย
ครับ ครับผม
นะเป็นปีถัดๆลงมาเนี่ยแต่ก็มีการให้ไปเพราะว่าปี118 ปีวัดระฆังเนี่ยมันจะอยู่ที่ปี 2533 นะครับอันนี้เป็นเหรียญชินบัญชรนะครับแล้วก็
ฮะ
เหรียญกลมนะครับเหรียญกลมไข่นะครับของวัดระฆังนะครับให้ไปนะครับยังอันนี้เหรียญเนี่ย5ใช่ไหมตะกี้5เหรียญใช่ไหม 5 เหรียญนะแล้วก็แถมนี่ไปอีกอันหนึ่งเป็นเหรียญ
อ่า ใช่ใช่ 5เหรียญ อีกเซตหนึ่งเลยนะ
ผงเนี่ยเป็นของวัดจันทรังสีนะครับอันนี้เล่นหานะครับ ไม่ใช่ไม่เล่นนะวัดจันทรังสี จังหวัดราชบุรีนะฮะ
อ่าฮะ
เป็นส่งประกวดของชุดของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญมีส่วนผสมผงอยู่นะครับเจ้าคุณเทพเป็นคนสร้างนะครับอันนี้ให้อยู่ใน4ชุดแล้วก็มีเป็นพิมพ์ปกโพ
ฮะ ครับ
อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าวัดเขาตะเขาหรือเปล่านี่จัดไปให้นะครับก็มีให้ไปเลยนะครับพระหลวงพ่อผางมีบ้างไหมมีครับผมแต่ยังไม่ได้ออกตอนนี้มันน้อยนะฮะ
ครับ นะฮะ
ก็ชุดสมเด็จโตที่ 1,500 บาทมีชุดเดียวนะฮะ
1,500 มีหนึ่งชุดมีของแถมด้วยนะจ๊ะ
ได้เป็นกระตักนะครับ
เยอะจริงๆอ่ะ
5บวก5เป็น10บวก4เป็น14 14องค์
โอ้โหตกลงละเกือบ
ใช่ไหม
ร้อยร้อยร้อยนิดๆนะฮะ
นั่นแหละนะประมาณ 100กว่าบาทเองเฉลี่ยแล้วถูกมากมากขอบอกนะครับวันนี้เนี่ยตัวที่ได้ของแถมไปเฉลี่ยเนี่ยมันถูกเลยถูกแบบมหากาฬเลยนะครับ
ครับ อืม นะฮะ
เนื่องจากว่าเราเพิ่งไปเปิดซิงบ้านหนึ่งมานะครับได้ของมาจำนวนหนึ่งของหลักเนี่ยไปแทบหมดแล้ว
นะครับ อืม
นะครับได้ของตัวเนี้ยคือแถมให้ไปเลย
ครับ
นะครับได้แถมให้ไปเลยนะครับก็ถือว่าของดีราคาเบานะครับ
อ่า
อ่ะอันนี้ไปได้มากับหุ้นกับสามหุ้นนะก็ได้ของพี่ภาพสายสาม กับเจ้าโต้ง
อือฮึ
นะโต้ง ไอฟิวเจอร์
ครับ
หุ้นกันไปเหมายกบ้านที่มาก็กระจายกระจายกระจายไก่กองไปจริงๆมีพระบูชาสวยมากผมไม่ได้ออกนะเป็นพระปางน้ำปกจำหลักไม้แกะศิลปะอยุธยานะครับ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็นาคเนี่ยนะตอนแรกคนดูอาจจะไม่สวยนะฮะแต่คณิตศิลป์จริงๆก็คือมันมีติดเก
ติดไปด้วย
ล็ดวันนี้มันหายไปหมดแล้ว
ฮะ
มันเลี่ยนไปแล้วเหลือแต่โครงไม้แต่ว่าตัวที่สวนหัวที่จำหลักไม้ไว้งดงามสุดๆนะครับโอ้โหถ้าสมบูรณ์นี่ที่สวยมาก
โอ้โห ครับ
แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยเป็นพระ รัชกาลจีวรดอกประมาณยุครัชกาลที่
ฮะ
4นะครับแต่ปกติจะเจอเป็นโลหะแต่นี่เป็นเนื้อดิน
ครับ อืม
โอ้โหยากมาหายาก
นะฮะ อ่ะไปต่อกันดีกว่าละกัน
นะ วันนี้ก็ของหายากเหมือนกันรายการต่อมา
หลวงพ่อวัดไร่ขิงนครปฐมนะจ๊ะมี4 ชิ้น 1,800 หนึ่งชุด
อันนี้เป็นของเก่าที่ทางวัดไม่มีนะฮะเป็นด้านหลังเนี่ยจะฝังบุษบก
ครับ ครับ
ของ หลวงพ่อวัดไร่ขิงนี่แหละนะครับที่ฐานเขารื้อแล้วก็จะเอาบุษบกนั้นมาใส่ซึ่งรุ่นนี้มีน้อยมากแต่เนี่ยชิ้นมันใหญ่มากนะผมบอกคือเป็นพระที่ชุดของบ้านนี้แหละที่เอาเหมามา
อ๋อ ครับ ไปชมกัน
ราคาถูกมากน่าสนใจทีเดียวครับผม
ไป
เนี่ยฮะหลวงวัดไร่ขิงนะครับอยู่ที่
ครับ
จังหวัดนครปฐมตำบลไร่ขิงนั่นแหละ
นครปฐม ครับ
นะน่าสนใจมากๆนะเนี่ยให้ตั้มดูอย่างนี้ก่อนเนี่ยชิ้นบุษบกทอง
อ้าวนี่เหรอ
เนี่ยบุษบก เนี่ยเขาฝังไว้แล้วก็ทั้งองค์เลยนะครับรวมทั้งกระเบื้องโบสถ์ด้วยแล้วก็เหรียญ
ครับ
ล็อกเก็ตปีเก่าป
ครับ
ีถ้าจำไม่ผิดปีศูนย์กว่านะครับ นะสมัยนั้นเขาคิดกันหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะเขาจัดว่าเป็นหนึ่งในพี่น้องกับ พระห้าพี่น้องที่เขาจัดเซตกันรายการเราก็บอกหลายครั้งเหมือนกันนะครับก็คือหล่วงพ่อโตนะฮะวัดบางพลีนะครับหลวงพ่อโสธรนะฮะ
ใช ครับ
หลวงพ่อบ้านแหลมหลวงพ่อทองวัดเขาตะเขาแล้วก็หลวงพ่อวัดไร่ขิงนี่แหละ
ครับ
ชุดนี้ 1,800 บาทเฉพาะองค์นั้นก็ผมว่าหาเช่าก็ไม่ได้แล้วมั้งนะ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นแล้วแค่องค์เดียวก็คุ้มแล้ว
หยดน้ำที่วัดกับองค์หนึ่งประมาณ 700เนื้อนวะนะถ้าจำไม่ผิดนะอันนี้นะเนี่ยฝังบุษบกทั้งชิ้นเลย
ครับ ครับ
ของวัดไร่ขิงปีเก่านะครับอันนี้ก็เลี่ยมเนี่ยแกะมาจากทองนะทองขายนะครับ
อืม ครับ
เลี่ยมแกะมาจากทองเลยนะฮะชุดนี้แถมอีก4องค์
ครับ
นะฮะแถมอีก4องค์ตะกี้4 แถม4
อืม สี่แถมสี่เป็น
1,800 เป็น 1,800 เป็น
แปด พันแปดเออ
1,800 บาทนะซื้อได้เพราะว่ามันไม่แพง
นะฮะ ครับ
นะชุดที่บำรุงสมบกว่าเล่นหากันวันนี้ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็
ใช่แล้ว
ตัวเนื้อผงเนี่ยอาจจะประมาณ200แล้วก็ตัวที่เป็นหยดน้ำเนื้อนวะเนี่ยอยู่ประมาณ700
ครับ
บาทนะครับนี่วัดไร่ขิงนครปฐมแล้วก็ล็อกเก็ตตัวล็อกเก็ตตัวนี้อยู่ประมาณ800-900นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
ครับ ใช่
เพราะผมเคยเห็นที่แผงพระเนี่ยของพี่เขาเนี่ยอันนี้
ครับ
ปีเก่านะปีศูนย์กว่านะให้ดูนี่เดี๋ยวดูคันหลังให้ดูไม่ต้องฟิกก็ได้นะ
อ
เดี๋ยวแข็งนะครับเนี่ย
ืม
ปีเก่าล็อกเก็ตตัวนี้ปีเก่า นี่ของเขาดูง่ายแท้ๆเลยดูหมูมากเลยนะครับนี่ให้ดูกันโอเคนะเรียบร้อยนะเนี่ยเซตเนี้ย
ครับ
นะ4 บวก 4นะเป็น 1,800 นะครับ
สี่สิเป็น 8,800
มีชุดเดียวนะครับหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับผมใครที่สนใจก็โทรสอบถามมาครับแล้วกันอ้าว
ไปต่อที่หลวงพ่อเริ่มครับวัดจุกกระเชอ
ต่อไปครับ อันนี้เนี่ยผมบอกพี่พรพัฒน์ไปทีแล้วบอกว่าเดี๋ยวถ้ามาเมื่อไหร่จะบอกพี่ไม่เอาเนี่ยผมบอกเลยเดี๋ยวจะแซดนะ
ครับ ใช่
วันนี้ได้มาเนี่ยนะผมบอกคุณได้เลย4ชิ้นเนี่ยของหลวงพ่อเริ่มวัดจุกกระเชอมีแถมด้วยนะ
ครับ
แถมนี่คือด้วยใจเพราะว่ามันเหลือแล้วผมแถมให้ พระกิ่งผงปิดตาหน้าทองเที่ยวนี้นะ
ครับ
รองอย่างเดียวคือรอง ไอ้ผงพลอย
ครับ
นะปิดตาเนื้อพลอยอย่างเดียวนะครับอันนี้แพงรองลงมานะ
ครับ
สภาพสวยนะครับอ๋อขอโทษไม่เป็นไรแล้วก็ปิดตาจันเพนเนื้อเงินนะครับ
โอ้โอ้ฟิตใหม่ฟิตใหม่ ครับ
องค์หนึ่งแล้วก็รูปเหมือนจันเพนนะรูปเหมือน
อืม
91นะนี่อีกอันหนึ่งนะฮะ ชุดนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็มีของแถมให้ด้วยอีกนะ
ครับ
อิเลเคขะมีเหรียญมีหลวงปู่ทวดเนี่ย
อ่า
แล้วก็มีอะไรวะจำไม่ได้ อ๋อนางพญาของวัดบุคโล
โอ้โห
น่าจะเป็นรุ่นแรกด้วยที่ให้ไปแถมไปอีกนะครับอันเนี้ยเซตเนี้ย4ชิ้นหลวงพ่อเริ่มอันนี้หลวงพ่อเริ่มผมขอบอกต้องชิงกันหน่อยมันมีน้อยหลวงพ่อเริ่มเท่าไหร่นะ
ครับ อือฮึ หลวงพ่อเริ่ม2,600ครับ
หลวงพ่อเริ่ม 2,600 ซึ่งวันนี้คุณเช่าอย่างเงี้ย 2,600 ไม่ได้
ใช่แล้ว
นะครับเพราะว่าปิดตาเนื้อเงินองค์หนึ่งก็หลายแล้ว
ครับ
นะครับตัวที่เป็นปิดตาหน้าทองเนี่ยก็เล่นกันอยู่ประมาณพันเศษๆ
อืม
นะฮะองค์เดียวพันกว่านะแล้วก็ตัวที่เป็นกิ่งเนื้อผงก้นเงินนะอันนี้ก้นเงินนะครับก็เล่นกันประมาณสัก1,000นะครับแล้วก็รวมปิดตาเงินเนื้อเงิน
อืม ครับ
รวมจัน ลอยรูปเหมือนของท่านนะครับเป็นเนื้อผง12นักษัตริย์นะครับ
ครับ
แล้วมีแถมให้อีกนะครับไปชมเลยครับหลวงพ่อเริ่มนะชุดนี้คือวันนี้ใครเช่าผมบอกให้คนเดียวคุ้มนะคือนานๆจะได้อย่างนี้เพราะว่ามันออกบ้านมานะครับหลว่งพ่อเริ่มแห่งวัดจุกกระเชอนะครับยอดเกจิอาจารย์แห่งศรีราชานะครับจังหวัดชลบุรีนะครับหลวงพ่อเริ่มนั้นท่านเป็นยอดเกจินะครับที่ได้รับความโด่งดังเป็นพระจัดอยู่ในพระยอดนิยมของอำเภอศรีราชา
ไปชมกัน ครับ ใช ครับผม ครับ อืม
ตอนนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเบอร์หนึ่ง
ครับ
วัตถุมงคลของท่านปีหน้าคุณจะตกใจ
อืม
วันนี้ได้มาเนี่ยก็คงเที่ยวนี้แหละแล้วก็คงไม่ได้มาแล้วล่ะเพราะว่ามันไม่ได้นะพระครูศรีชลังคสังวรท่านเป็นพระ
ครับ
ที่ไปอยู่ที่เกาะศรีชังอ่ะ ปกตินี่อยู่ไม่ค่อยได้นานนะจะมีปัญหามีนู่นมีนี่เลยนะแต่ท่านอยู่ได้
ครับ
เพราะว่าผู้ที่ไปอยู่นั้นต้องเป็นพระบริสุทธิ์นะครับเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบถึงจะอยู่ได้ชุดนี้
ครับ
2,600แล้วมีแถมอีกนะ
ครับ
มีอยู่ด้วยกัน5ชุดใช่ไหม
ห้าชุดครับ
5 ชุดนะครับ5ชุดนะครับอันนี้ได้มาจากของถาพรศรีราชา
อืมครับ
เนี่ยก้นเงินนะให้ดูนะเป็นแผ่นเงินตัวรอนะตัวอู่เนี่ยนะ